ช่องบ้าบอลสวัสดีครับ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จบเกมเมื่อคืนเรือใบสีฟ้าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม บุกไปเสมอเรอัลมาดริดในเลกแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศจากการยิงไกล ยี่สิบห้า หลาสุดสวยของเควินเดอะบรอยน์ในนาทีที่ หกสิบเจ็ด กับเกมคุณภาพคับแก้วที่ต้องไปลุ้นในนัดที่ สอง ของรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เอติฮัดสเตเดียมบ้านของเรือใบสีฟ้าเกมเมื่อคืนถือว่าเรือใบสีฟ้าครองบอลได้มากกว่ามาดริดก็จริง แต่ในการจบสกอร์มาดริดดูจะคมกว่า รูปเกมเมื่อคืนในครึ่งแรกถือว่าเรือใบสีฟ้าเหนือกว่า แต่ท้ายครึ่งแรกเรือใบสีฟ้าพลาด โดยวินิซิอุสจูเนียร์ยิงประตูเข้าอย่างสวยงาม แต่พอลงครึ่งหลังมาดริดดูจะเป็นต่อกว่า แต่ครองบอลมากกว่า แต่ก็พลาดถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพวกเรายิงเข้าโดยเควินเดอะบรอยน์อย่างสวยงาม รูปเกมเมื่อคืนถือว่าสูสีมากเล่นกันได้อย่างรัดกุมทั้งสองทีมเลยแต่การทำประตูผมว่าเรอัลมาดริดน่าจะคมกว่า เพราะเรอัลมาดริดได้เล่นที่ซันติโกเบอร์นาบิวด้วย เดี๋ยวเรามารอนัดสองที่เอติฮัดสเตเดียมคือนรกของทีมเยือนจริงๆไหม เรามารอลุ้นกัน เพราะผลสกอร์ออกมาเสมอทำให้โมเมนตัมผมว่าน่าจะกลับมาที่ทีมเรือใบสีฟ้าเพราะได้เล่นในบ้านด้วย นัดที่สองเล่นในบ้านต้องจัดให้หนักๆนี้เรอัลมาดริดมันอืดจัง แล้วหลังจบเกมไม่นานเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเรือใบสีฟ้าทำผลงานได้ดีขึ้นในเกมตัดสินเจอเรอัลมาดริดนัดที่สองที่เอติฮัดสเตเดียมเรือใบสีฟ้าจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ออกมาตั้งเป้าทำผลงานให้ดีขึ้นในนัดที่สองที่เจอเรอัลมาดริดที่จะกลับมาเล่นที่บ้านเองในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังนัดแรกเป็นฝ่ายเสมอเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูสวยๆของเควินเดอะบรอยน์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ซันติโกเบร์นาบิวถือว่าทำผลงานได้สวยงามเพราะซันติโกเบร์นาบิวไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปเสมอได้กับเรอัลมาดริดถือว่าแมนซิตี้ต้านได้อย่างเต็มที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเกมที่เบร์นาบิวในรอบรองชนะเลิศนัดแรกบางครั้งก็ช่วงเวลาที่ดีและบางครั้งก็ช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยคุณภาพที่พวกเขามีในเวลาครองบอลเหมือนนัดชิงชนะเลิศวันพุธหน้านี้พวกเราได้เล่นในบ้านเราจะมีแฟนบอลของเราในสนามเมื่อคืนเราเล่นในครึ่งแรกได้ดีมากๆเช่นกันและหลังจากพวกเขาคุมเกมได้เราก็ไม่สามารถทำได้พวกเขาผ่านบอลมากมายทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาและทำได้ดีมากๆตรงนั้นจนเราโดนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่แล้วเราก็ตีเสมอได้จากเควินเดอะบรอยน์และกลับมามีโมเมนต์ที่ดีและท้ายเกมพวกเขามีโอกาสอีกเล็กน้อยแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้เราจะเดินทางกลับเมืองแมนเชสเตอร์และดูว่ามีอะไรที่เราสามารถทำได้ดีขึ้นเมื่อคุณลงเล่นเกมแบบนี้มันก็เหมือนเพลย์ออฟและเราหวังว่าสามารถจะเรียนรู้และทำให้ดีกว่าเดิมแล้วเรามาคอยดูกันนัดชี้ชะตาที่สนามเอติฮัดสเตเดียมครับแล้วนี่ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เราออกมาแถลงหลังเกมว่าเรือใบสีฟ้าทำได้ดีเมื่อคืนที่ยันเสมอเรอัลมาดริดได้ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับผมจากช่องบ้าบอลสวัสดีครับ